ปึ๊บปึ๊บอ้าวพี่น้องสวัสดียามเย็นครับผมโอ้นานๆจะได้อยู่บ้านอยู่สวนช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับก็ อ่า มาดักกุ้งพี่น้อง เอาตะข่ายมาดักกุ้งครับผมมีอยู่สี่อันนะครับก็ แม่บอกว่าเออลองไปดักดักไม่ได้ดักนานแล้วครับเผื่ออยากกินกุ้งอยากกินอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าจัดให้ครับวันนี้กลับมาบ้านมาสวนไวหน่อยนะครับไวหน่อยก็เลย พี่น้องอ่ะเก็บบรรยากาศช่วงเย็นนะครับแบบ บ้านๆเราเนาะท้องไร่ท้องนาแล้วก็ จะเดินดักผมจะดักด้านหลังตรงนี้บ้างแล้วก็ไปที่ หน้าสวนบ้างผมมีอยู่สี่อันส่วนเหยื่อนั้นไม่บอกนะครับว่าเหยื่ออะไรเออถ้ามันหมานก่อนค่อยบอกครับผมเด้อตอนนี้ยังไม่บอกอุบไว้ก่อนนะครับใส่มั่วๆเอา <laughs> อ้าวเดี๋ยวดูบรรยากาศแล้วก็เดินใส่ไปนะครับเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ยามเย็นอะไรก็ดีไปหมดอ่ะนี่ครับแวบๆให้ดูแวบๆเออนี่อันนี้หนึ่งกลางไว้รอแล้วครับ นี่เลยอีกสามอันนี้เดี๋ยวจะเดินเลาะใส่ไปแถวหน้าสวนนู่นแล้วครับผม ครับตรงนี้ก็จะมีนี่ ป่าบัวครับลามมาถึงนี่แล้ว นี่ก็เป็นแหนโอ้เต็มไปหมดเลยครับผมน้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องหลังจากฝนตกหนักโอ้โห ป่าไหลบึ้มอยู่นู่น เอาเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะไปตักตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ครับเมื่อกี้ลงคาถาไว้ด้วย <laughs> อ้าวผมจะให้ดูแค่อันแรกแค่นั้นแหละครับอีกสามอันผมจะใส่ตรงไหนนะโอ้โหปลา ปลาน้อยๆ อีกสามอันผมจะใส่ตรงไหนครับไม่ให้รู้รอลุ้นตอนเช้าเลยครับผม เอาเดี๋ยวตอนเช้ารอลุ้นกันครับผมผมใส่ให้ดูอันเดียว <laughs> มันจะได้แบบตื่นเต้นครับตื่นเต้น เอาเดี๋ยวไปหาใส่แล้วครับรอลุ้นเช้ากันพี่น้อง เอาละครับให้ดูอันสุดท้ายนิดนึงพี่น้องเอออันสุดท้ายครับมันอยู่ใต้ใบบัว <laughs> อันนี้อยู่หน้าสวนครับอยู่หน้าสวน มันน่าลุ้นไหมพี่น้องดูครับ คาดว่าปลาเยอะครับ จะเข้าให้ไหมแค่นั้นแหละ อ่านี่ครับ ห่อด้วยใบบัว บังด้วยใบบัวครับ เอารอติดตามเช้าแล้วกันพี่น้อง สี่อันจะไปยังไงมายังไงเดี๋ยวรู้กันช่วงเช้าครับผม <coughs> ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้โอ้โห มันอึมครึมมากครับผมโอ้อากาศดีครับผมก็ เดี๋ยวจะพา ไปกู้ที่ดักกุ้งกันครับผมเดินเลาะแบบโอ้บานไร่บานทุ่งดูท้องไร่ท้องนานะครับผมไปก่อนที่เราจะ ไปถึงที่ดักกุ้งกันไปกันครับผม เอาละครับมาถึงแล้ว มาถึงแล้วอันแรก อันแรกที่เราใส่ เป็นจังไดพี่น้องดูอันที่เราลงคาถาไว้นี่แหละ มีกึกกึกไหม มีกุ๊กมีกักมีปลาไม่เห็นมีปลาดิ้นเลยพี่น้อง คาถาผมจะได้เรื่องไหมเนาะ ไม่มีปลาเข้าอันนี้ ทำไมปลาไม่เข้าเลยสงสัยท่องคาถาผิดมีกุ้งอยู่ประมาณสัก สิบกว่าตัวได้อยู่ครับ เอาเดี๋ยวไปอันอื่นต่อครับผม ตั้งไว้ตรงนี้แหละ มันไม่เข้าสงสัยผมจะ ผสมสูตรไม่ถูก <laughs> จริงๆไม่มีสูตรอะไรหรอกครับใส่มั่วๆเอาเนาะ คิดอะไรได้ก็จับจับใส่ใส่ลองดูครับ บรรยากาศครับผมฝนตกด้วยอยู่ครับแต่ว่ายังไม่มีน้ำตกพอได้เปียกให้ข้าวไม่ตายหนักบ้างเบาบ้างเป็นช่วงๆครับ แต่ว่าบ้านผมมันเป็นดินเหนียว ที่จะไม่ไม่ขังน้ำ โอ้โห ฝูงปลาอะไรครับ ลูกคอกแน่นอนเลย อุ้ยน้อง เอาไอ้นั่นไม่ไม่ยกกุ้งน่าจะติดมั้ง ดูครับปลาเล็ก ปลาซิวปลาซิว ยุบยิบยุบยิบเต็มเลยแต่ทำไมมันไม่เข้า สงสัยมันมีอาหารกินดีแล้วครับดูครับปลาเยอะมาก ปลาขาวปลาอะไรเยอะมาก โอ้ อันนี้มีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกัก อันนี้มีกุ๊กกักกุ๊กกักหน่อยหนึ่งอยู่ น่าจะมีลุ้นนะครับ น่าจะมีลุ้นนะครับ อ่า อ๋อ อันนี้พอพอได้ลุ้นอยู่ครับ มีปลาขาวมีกุ้ง หน่อยนึง เอาอีกสองอันครับไปกันต่อแถวหน้าสวนครับผม อันที่สามอันที่สามครับ โอ้ เงียบกริบ ไม่ ไม่เห็นมีกระดุกกระดิก ใส่ไว้อย่างนี้แหละครับ ไม่มีอะไรกระดุกกระดิกเลย ทันทันแทงตุกตักตุกตักตุกตัก ไหม อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ได้ยินเสียงอยู่ครับยิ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 บ อ๋อไม่เยอะครับ ได้อยู่ ประมาณอันที่สองครับ เนาะ อย่าเอาเดี๋ยวเป็นลุ้นอันสุดท้ายกันพี่น้อง ทำไมปลาไม่เข้าหรือว่ามันมีอาหารดีเกินไป ดูครับมันน่าจะมีอาหารเยอะ จุดหนึ่งนะครับ ไปลุ้นอันที่สามกันพี่น้องโอ้ยอันที่สี่ครับ อันนี้มุดลอดมา ถึงฝั่งสวนแล้วครับผม นี่พี่น้อง ใต้กระท่อมครับ บรรยากาศบรรยากาศในสวน ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับมีแผนปีหน้า มีแผนปีหน้าจะทำอยู่สองสามอย่างอยู่ครับ โอ้ ครับลมแรงกิ่งไม้หัก น้ำเปลี่ยนสีครับ ฝนบ่อยน้ำเปลี่ยนสี นี่พี่น้อง น้ำขึ้นหน่อยครับที่ซุ่มยิงปลาผมปี ปีนี้ปลายปลายปีหรือต้นปีหน้า มันแท้ครับ มีปืนยิงปลาพร้อมแล้ว อันสุดท้าย เป็นจังใดพี่น้อง ครับคืนก่อนเห็นงูอยู่ตรงนี้แหละ งูกินป่า โอ้ปลาซิวเยอะมาก มันไม่เข้าครับมันต้องดักกลางวันด้วย มีคนบอกสูตรมายังไม่ได้ลองครับ <coughs> อุ้ยปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อน นู่ เหมาะมากครับปักเบ็ด น้ำขึ้นหน่อยหนึ่งอยู่โอ้ เป็นจังได <laughs> ถาม ถามตะข่ายครับว่าเป็นจังได พอได้ลุ้นไหมแทนแทนเทรนมาพี่น้อง มีปลาเข้าไหม ทำไมเงียบกริบ เงียบกริบเงียบกริบ ฮ่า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 มันแลทรงดูดีๆ อืมโอ้นู่นครับปลาบูตัวหนึ่งไอ้ยะ ปลาบูเข้า เข้าไปกินกุ้งผมหมดแล้วท้องป่องหมดเลยนู่น มันเข้าไปกินกุ้งผม นี่ กุ้งอยู่สิบตัวได้มั้ง ปลาบูตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวผมไปเทรวมกันไว้ก่อนพี่น้องจะได้พอ ทอดไข่ไหมเออถูกให้เยอะกว่านี้ก็ไม่ถูกเอ้า บรรยากาศครับมาอยู่หากินบ้านเราพี่น้อง มานไม่มานก็อีกเรื่องนึงครับแต่ มันได้ฟินมันได้บรรยากาศครับ ได้หยุดอยู่บ้านพักผ่อนสวน ดูครับปลาโอ้พี่น้อง เอาเดี๋ยวผมไปเทปลาไว้ก่อนครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมเออพอได้ปนอยู่ครับ ปนกับไข่เป็ด ใส่ไข่เป็ดเยอะๆ ไข่เป็ดเรานี่แหละไข่เป็ดในสวนนี่แหละพี่น้อง อ่ะ มันก็ได้มากได้น้อยก็ เป็นบรรยากาศพี่น้อง การดักมันต้องอย่างนี้ครับได้ลุ้นเออ เรียกว่าการดักเออ เอาพี่น้องแค่นี้แหละครับรอติดตามคลิปต่อไปครับผมเอ้ยครับหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครับโซนนี้ครับ เดี๋ยวมีให้เห็นครับผม